ความคิดเห็นของคุณบก.เหมือนเหมือนเดิมนะคะ บก.ปุ๊ได้พูดว่าเมื่อจุฬาลงกรณ์นะคะได้เปิดประตูให้ทหารเนี่ยมาทำ ไอ โอ ถึงมหาวิทยาลัยเลย เขาบอกว่าเห็นการทำ ไอ โอ ของทหาร แล้วก็ฝ่ายความมั่นคงมากันเยอะแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวมี่ขอดูคลิปก่อนว่ามี่เปิดคลิปผิดหรือเปล่า สักครู่นะคะ น่าจะเป็นคลิปนี้ อ่ะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ อืม มาดูต่อนะคะ บอกว่าการทำ ไอ โอ ของทหารแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงเนี่ย เราเห็นกันมาเยอะแล้ว เราเห็นกันมามาหลากหลายช่องทางเลย ตายละ ขอโทษ <laughs> ขออภัยนะคะ ปิดไมค์ไม่ทัน เขาบอกว่า มีสหายหลายท่านเลย ช่วยกันรวบรวมมา แล้วเราก็ได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวของทหารในมหาวิทยาลัย เขาบอกว่า ส่วนของเซเว่นนะคะ ก็เป็นเครือ ซี พี แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการ ไอ โอ มาโจมตีด้วย วันนี้เนี่ยเรามาดูความก้าวหน้าทางด้านวิชาการของจุฬากันครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเปิดให้ทหารหรือว่า ไอ โอ เนี่ยเข้าไปสอนวิชานะคะ เป็น General Education นะคะ ก็คือเข้าไปสอดแทรกถึงสองวิชานะคะ ก็คือวิชาการพัฒนาความมั่นคงแห่งชาติ ให้กับสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ เป็นผู้ดูแลทางวิชาวิทยากร แล้วก็เป็นทหารทั้งหมดเลย และวิชานะคะเกี่ยวกับทางด้านทหารก็คือวิทยาการทหาร วิทยากรส่วนใหญ่นั้นก็เป็นทหารกับสภาความมั่นคงแห่งชาติ เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยไอวิชาพวกนี้นะมันจะเป็นวิชาเลือกนักศึกษาทุกคณะเนี่ยลงเรียนได้มาก เนื้อหาไม่ยาก นักศึกษามักจะลงไปเรียนเพื่อเอาเกรด เขาบอกว่าจากข้อมูลของ Facebook เนี่ยมีการแสดงว่ามีมหาวิทยาลัยอย่างน้อยสี่แห่งที่อนุญาตให้ทหารหรือว่า ไอ โอ เนี่ยเข้าไปจัดการเรียนการสอนในสถาบันได้ คุณรู้ไหมคะว่ามีสถาบันอะไรบ้าง ก็คือมีจุฬาลงกรณ์นะคะ มีมหาวิทยาลัยบูรพา มีมกรุงเทพนะ มีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เขาบอกในความเป็นจริงเนี่ยน่าจะมีเยอะมากกว่านี้ ทหารน่าจะเข้าถึงมหาวิทยาลัย แล้วก็ราชภัฏต่างๆ ในต่างจังหวัดได้หมดแล้ว โอ้โห นี่คุณขนลุกไหมล่ะ นะว่าตอนนี้มีปฏิบัติการ ไอ โอ นะคะ ที่เข้าไปตามมหาวิทยาลัยไป เขาเรียกอะไรอ่ะ ไป ไปล้างสมองไหม เออ ไปปลูกฝัง ไปปลุกผีอะไรประมาณนี้ เขาบอกว่า อันนี้เนี่ยเป็นรีวิวนะคะ วิชาวิทยาการทหารเนี่ยแหละ เขาบอกว่าของเด็กจุฬาสามย่านนะคะ ในเทอมสอง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ บอกว่าวิชานี้เนี่ยถ้าจะเรียนควรจะมีเพื่อนเรียนด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยมันจะน่าเบื่อมาก เขาบอกเนื้อหาของวิชานี้ก็คือตามชื่อเลยนะคะ เรียนเกี่ยวกับการทหารยุทโธปกรณ์ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ เขาบอกโดยในแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์เนี่ยก็จะมีวิทยากรจากข้างนอกเนี่ยมาสอน ซึ่งก็เป็นทหารนั่นแหละ มีการเช็คชื่อทุกคาบเลย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือมีโต๊ะให้เซ็นตอนที่เข้าห้องด้วย ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะไปเซ็นแล้วก็จะไปหาโอกาสเดินออก งานวิชานี้เนี่ยมีทุกอาทิตย์เลย เป็นงานสบายๆ ให้เขียนว่าได้อะไรจากการเรียนอาทิตย์นั้น แล้วก็ส่งลงใน Google Drive เอ่อ Drive นะคะ แล้วก็บอกว่าซึ่งจริงๆเนี่ย ก็เหมือนไม่มีใครมาอ่านที่เราพิมพ์ส่งหรอก เข้ามาเช็คงานเฉยๆ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือทุกคนก็ก๊อปคำพูดกันมาแล้วก็เอามาส่ง บางคนเนี่ยมีการโหลดไฟล์ของเพื่อนที่ส่งแล้วเอามาเปลี่ยนชื่อแล้วค่อยส่งเป็นของตัวเองก็มี บางคนพิมพ์บรรทัดเดียว แล้วส่งหรือว่าบางคนพิมพ์ด่าก็มี แต่ก็ไม่เห็นว่าใครเนี่ยจะโดนอะไรเลย วิชานี้เนี่ยมีสอบกลางภาคกับปลายภาค กลางภาคเนี่ยถ้าจำไม่ผิดต้องอ่านหนังสือมาเหมือนกับเขาเนี่ยมีไฟล์ให้โหลด แล้วก็เอาไป พิมพ์นะคะ อ่านเอาเอง ส่วนทางปลายภาคเนี่ยเขาก็จะบอกข้อสอบแล้วก็บอกคำตอบในห้องก่อนเลย ให้เวลาจำสามสิบนาที จากนั้นก็เริ่มสอบ แต่ความทรมานของวิชานี้นั่นก็คือการที่จะต้องไปเข้าค่ายสองครั้ง ครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะไปกับทางทหารอากาศ แล้วก็ทหารบก ส่วนอีกครั้งหนึ่งก็จะไปกับทหารเรือ แล้วก็ต้องไปทำนู่นทำนี่ ตามที่เขาได้มีการจัดงานจัดตารางเอาไว้ให้ แล้วก็บอกว่า เอ่อ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือการไปนั่งดูนั่นดูนี่ดูเขาซ้อมต่างๆ ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมาก ฟีลมันก็เหมือนกับการเราไป เป็นแขกของเขา เขาก็ดูแลเราดี ไม่เหมือนกับการเข้าค่ายลูกเสือที่เหมือนกับว่าโดนจับไปทรมาน แต่ก็ควรที่จะมีเพื่อนไปด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยเหงาเปล่าเปลี่ยว แล้วก็เบื่อมากในการเรียนโดยเฉพาะ ไอการไปเข้าค่าย ที่มีการพูดอ้อมๆนะคะในห้องว่าใคร ถ้าไม่ไปก็จะไม่ได้เกรด เอ ถ้าลงเรียนวิชานี้ก็จะต้องเตรียมใจนะคะในการไปเข้าค่ายด้วย ซึ่งหนีไม่ได้ด้วย โดยรวมเนี่ยเราก็จะไปลงกับเพื่อนๆหลายๆคนเลย ทุกคนเนี่ยก็ได้เกรด A กันหมดเลย ถ้า จะลงเก็บ A เนี่ยขอให้แนะนำเลย แต่ความรู้ก็คือศูนย์นะจ้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นรีวิวนะคะที่ทุกคนได้เห็นบนหน้าจอนี้แหละ เป็นการรีวิวของนักศึกษาของ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะ แล้วคุณดูแล้วกันว่าการที่มันมี IO ทหารเข้าไปปลูกฝังวิชาอะไรพวกนี้ แล้วเหมือนเป็นลักษณะของการท่องจำไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เหมือนที่นักนักศึกษาได้พูดแหละว่า ความรู้เนี่ยเป็นศูนย์ แต่ที่นักศึกษาเขามาลงเก็บเนี่ย เพราะว่ามันได้เกรดกันง่ายๆไง ถ้าคุณท่องจำคุณทำตามที่เขา guideline อย่างเงี้ย มันก็จะสามารถที่จะ ได้เกรดง่ายๆ ได้เกรด A อะไรแบบเนี้ย ต่อมานะคะ เดี๋ยวมาดูรีวิววิชาการพัฒนาความมั่นคง เขาบอกว่าเนื้อหาที่เรียนเนี่ยเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติในด้านต่างๆ วิชานี้เนี่ยอาจารย์เป็นทหารมาสอนเองทุกคาบเลย เปลี่ยนอาจารย์ทุกอาทิตย์ตามหัวข้อนะคะ มีการเช็คชื่อทุกคาบเลย แต่ก็นั่งเรียนแบบสบายๆนะ มีการสอบ midterm final นะคะ เป็น choice ธรรมดา ก่อนสอบเนี่ยมีการติวให้แบบแม่นๆเลย ก็คือบอกข้อสอบแม่นๆเลย มีการบ้านสรุปเนื้อหาที่เรียนทุกคาบ แล้วก็มีพิมพ์หนึ่ง เอ โฟร์ นะคะ ไม่ยากแค่ส่งครบก็พอ แล้วก็ มีการไปทริปนะคะ สองวันหนึ่งคืนทั้งหมดสองครั้งช่วงหลัง midterm มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็คือไปทัศนศึกษาเกี่ยวกับทหารบก ทหารเรือทหารอากาศ ค่อนข้างที่จะอยู่สบาย ไปพร้อมกับ อีกสี่มหาวิทยาลัยที่เปิดสอนในวิชานี้ด้วยเหมือนกัน กลับมาก็ทำรายงานส่งแบบ สองสาม หน้าสั้นๆ มีการไปทัศนศึกษานอกสถานที่ ในช่วงคาบเรียนหนึ่งครั้งนะ สรุปเนื้อหาที่เรียนอาจจะดูน่าเบื่อ แต่สอบเนี่ยชิลมากเลยนะ มีการไปทริป มีนอกสถานที่เข้าเรียนส่งงานเข้าสอบไปทริป เกรดออกมาเนี่ยสวยมากอยู่แล้วนะคะ ได้ A อย่างเงี้ยบอกได้รู้จักเพื่อนใหม่ด้วย อ่าเทอมที่เราเรียนเนี่ยพี่ต้าใจดีมากๆเลย ก็คือสิ่งที่จะบอกก็คือ มันเป็นการเหมือนแบบ ไปรับเงื่อนไขดีลของเขาแหละ ก็คือถ้านักศึกษามาลงวิชานี้แล้วทำตามที่เราสั่ง ทำตามที่เราสอน เราก็จะให้เกรดคุณ A ถูกไหมมันก็เหมือนเป็นการชุบตัวแหละ ว่าถ้าเกิดคุณมารับดีลเราเนี่ย คุณก็จะเอาเกรด A เนี่ยไปครอง แต่คุณก็จะไม่ได้อะไรเลยนอกจากการท่องจำหรือว่าการฝัง การปลูกฝังไอ้พวกเกี่ยวกับเรื่องทหารเนี่ยแหละเข้าไปในหัวสมอง ถูกไหมแล้วไอ้การสอบอะไรพวกนี้ก็คือไม่มีอะไรเลย เขาก็บอกให้คุณท่องจำแล้วก็สอบไปตามนั้น แล้วคุณก็ได้เกรด A มันก็เป็นการแลกดีลกันนั่นแหละ นะ แล้วก็บอกว่าเป็นวิชาที่ทหารเนี่ยมาสอนเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ แต่ละคาบก็มาสอนด้านต่างๆ มีการเช็คชื่อทุกคาบเลย ก็รู้สึกว่าเช็คเช็คไปอย่างนั้นแหละ ส่งสรุปที่เรียนของแต่ละคาบด้วยนะ แต่ไม่ต้องส่งท้ายคาบ จะดองแล้วรวมส่งทีเดียวเลยก็ได้ ซึ่งอาจารย์ได้บอกว่าต้องการปริมาณไม่เน้นคุณภาพ โอ้โห นี่อาจารย์เป็นคนพูดเองนะ เออ ตลกดีว่ะ เขาบอกว่าสอบเนี่ยมีทั้ง midterm แล้วก็มีทั้ง final แต่เป็นในคาบเรียนแล้วอาจารย์ก็จะสรุปเนื้อหาแบบแม่นๆมาให้เลยแบบข้อต่อข้อเลยนะ ก็คือเห็นไหมคะว่าไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเลย ก็คือการที่คุณเอาข้อสอบมาบอก แล้วให้นักเรียนท่องจำเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็สอบ แล้วมันจะไม่ได้ A ได้ยังไง ก็นี่แหละคือการแลกดีลกับทหารนะคะ แล้วตอนนี้เห็นไหมคะว่าลงไปแลกดีลกับทางนักเรียนแล้วนะ ทางนักเรียนนักศึกษาแล้วนะ นิสิต แล้วก็บอกว่าเนี่ยแหละก็คือสอบก็แบบสบายๆเลยนะคะ มีการสรุปเนื้อหาให้แบบแม่นๆเลย ข้อต่อข้อกันเลยทีเดียว แล้วก็มีบังคับไปทริปนะคะ นักศึกษาทัศนศึกษา สองสาม ครั้ง บอกครั้งแรกเนี่ยไปอนุสรณ์สถานแห่งชาติแถวแถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิต อันนี้เนี่ยไม่บังคับ ถ้าสะดวกก็ไป ถ้าไม่สะดวกก็ไม่ต้องไป ส่วนอีกสองครั้งเนี่ยไปดูงานของทหารอากาศควบกับทหารบก แล้วก็ทหารเรือของทหารอากาศเนี่ยไปที่โรงเรียนการบิน ถ้าโชคดีก็จะได้เล่น เอ่อ เครื่องเล่นอะไรของเขาด้วยนะ เป็น เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่เครื่องเล่นสิ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนได้ทดลองอ่ะ ทดลองของจริงอ่ะ ว่างั้นเถอะ ของทางอาหารเนี่ย อ่า ขออภัย ทหารอากาศนะคะ ก็คือไปทดลองเกี่ยวกับพวกการบินอะไรพวกนี้ด้วยนะ บอกโดยรวมมันก็เหมือนกับงานวันเด็กนั่นแหละ แบบพรีเมียมนะคะ ก็คือแทนที่ว่าเด็กจะเล่นก็คือให้นักศึกษาไปเล่นไปศึกษาบนรถถังบนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เอาเกรดไปว่างั้นเถอะ เขาบอกว่าของทหารบกก็จะคล้ายๆกับรอดอเลย แบบไม่เหนื่อยดูอย่างเดียวนะคะ ส่วนของทหารเรือก็ได้นั่งรถเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ จำลองการยกพลขึ้นบก สนุกมากเนื้อหาไม่ยาก เพราะสุดท้ายก็มีสรุปอย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละนะ บอกปริมาณงานถ้าดองเยอะก็เยอะหน่อย แต่ถ้าแถได้อาจารย์ใจดียืดหยุ่น ก็ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ก็คุณดูแล้วกันว่าสรุปแล้วเนี่ย เราไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะคะ เขาถึงได้เอา ไอ โอ เนี่ยเข้าไประบาดในมหาวิทยาลัยด้วย คุณรู้ไหมคะในสไลด์เนี่ยเขาเขียนว่าอะไร เขาบอกบอกว่า เอ่อ ทำ ไอ โอ ไปเพื่ออะไรนะคะบอกว่าสถานการณ์มีทั้งภาวะปกติ แล้วก็วิกฤต แล้วก็สงครามนะคะทำ ไอ โอ ไปเพื่อการรับรู้ ความเข้าใจ ความเชื่อมั่นศรัทธา ความร่วมมือ การเป็นฝ่ายเราต่อเป้าหมาย นะ โอ้โห เขามีการเสี่ยมสอนกันแบบนี้เลยนะ อืม แล้วบอกอะไรนะ ความมั่นคงแห่งชาติ ด้านสังคมจิตวิทยา ความหมายก็คือ สภาพทางด้านสังคมที่ทำให้ประชากร สามารถครองชีวิตอยู่ได้ด้วยความปกติสุข มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม และความเป็นธรรมในการดำเนินชีวิต มีความเสมอภาค พลาดลภาพ มีความรู้ความสามารถ มีวัฒนธรรม จริยธรรม ศีลธรรม และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของพลเมือง ต่อสังคม ตลอดจนมีจิตสำนึกและความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ และเกียรติภูมิของบรรพบุรุษ รวมทั้งการยึดมั่นในอุดมการณ์ของชาติ นะ แล้วก็คำขวัญนะคะ บอกว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ช่วยกันดูช่วยกันนำพาอย่างสร้างสรรค์ ช่วยชี้แนะสิ่งที่ดีให้ทำกัน แล้วก็มั่นทำให้ดูเป็นผู้นำทำให้ดูเป็นผู้นำ ไม่ควรดุ ไม่ควรด่า ไร้สาระ เอาชนะด้วยน้ำเสียงเพียงแค่ขำ เด็กจะเห็นสิ่งไม่ดีเป็นภาพจำ จงชี้นำตามครรลองของสังคม นะคะ ก็ โอ้โห เขาเรียกเอาเอาอะไรไปปลูกฝังให้เด็กเนี่ย อย่างเช่นสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง สถาบันวิชาการป้องกัน ประเทศนะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือนักศึกษาเข้าใจเชื่อมั่น แล้วก็สนับสนุนทหารด้วย โอ้โห อันนี้ชัดเจนเลยนะ ก็คือเห็นไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ในเดือนตุลาเนี่ย นักศึกษานิสิตอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย จะต่อต้านทหาร เพราะฉะนั้นอันนี้คือความคืบหน้าค่ะ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มันเริ่มมีโครงการอันนี้เข้าไปที่พวกบรรดาสถาบันอะไรทั้งหลายแหล่ไม่เชื่อนะคะ ว่าเขาต้องการที่จะล้างสมองพวกนิสิตนักศึกษาเนี่ยแหละ ว่าไม่ให้เกลียดทหาร เห็นไหมคะเขาบอกว่าผลลัพธ์ที่ต้องการเนี่ยคือต้องการให้ทหาร ได้รับการสนับสนุนจากนักศึกษา นะ แล้วก็นักศึกษาเนี่ยเข้าใจแล้วก็เชื่อมั่นให้การสนับสนุน ทางทหารด้วยซ้ำก็อันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนได้รับรู้นะคะว่าอันนี้ก็เป็นการ เปิดโปงนะคะออกมาจากทางด้านบก.ปุ๊เนี่ยแหละ นะคะว่าเออนะเอาเข้าไปตอนนี้ก็คือมีพวกบรรดาทหารเนี่ยเอาไอ้หน่วยงานเนี้ยเข้าไปหล่อหลอม ล้างสมองพวกเด็กๆแล้วนะคะ อืม แล้วก็เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นของ คุณบก.ปุ๊นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ มีขอดูก่อน อ่า ก็เกี่ยวกับเรื่องของ การได้รับตำแหน่งของอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็มีพวกแฟนคลับ ของอุ๊งอิ๊งเนี่ย แก่แล้วนะ ก็อายุสักประมาณ ห้าหกสิบ เนี่ยแหละ เขาก็ ถือป้ายนะคะ ขอแสดงความดีใจกับหัวหน้าพรรคคนใหม่ อุ๊งอิ๊งนายหญิงของเรา สิ่งที่มี่พูดว่าอายุห้าหกสิบแก่แล้วเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราต้องการที่จะ บอกไงว่า ติ่งที่เป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยเยอะมากเลยนะ คนที่เป็นอายุแบบนี้แล้วน้ำหูน้ำตาไหลอ่ะเวลาที่เจออุ๊งอิ๊งอะไรประเภทเนี้ย แล้วคุณคิดดูนะว่าเขาไปถือป้ายเชียร์อุ๊งอิ๊งนะคะ โดยที่ว่า บอกว่าขอแสดงความดีใจ กับหัวหน้าพรรคคนใหม่ อุ๊งอิ๊งนายหญิงของเรา โอ้โห อันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าสะท้อนใจนะ เห็นไหมคะ เขาเขามองว่าเป็นเป็นเหมือนดั่งนายเหนือหัว แล้วคุณจำได้ไหมว่าชลน่านเนี่ยเขาก็ก้มแบบสุดๆเลยนะ ก้มให้รู้เลยว่ากูเนี่ยเป็นเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงอ่ะ เออ ให้ความเคารพนายหญิงของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยชลน่านกับ คุณป้าคนนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ก็คือมองว่าเป็นเหมือนนายน้อยอ่ะ คุณคุณเคยดูในหนังละ ดูในหนังไหมล่ะ หนังจีนหรือหนังอะไรก็แล้วแต่ที่ เอ่อ เนี่ย เวลาที่มี เอ่อ เขาเรียกอะไรเจ้านายน้อย แล้วมีคนรับใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ เจ้านายน้อยเนี่ยอายุแบบ หกเจ็ดขวบเนี่ยจะวิ่งไปไหนเนี่ยข้าราชบริพารก็ต้องวิ่งตาม ถูกไหมไปรับใช้ เพราะว่าเป็นนายน้อยนายน้อยของเราอะไรเงี้ย นี่ก็ลักษณะเดียวกันนะคะ ก็ อายุก็เยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยังมาชูป้ายยิ้มแล้วเอาพวงมาลัยมาด้วยนะ นี่ไม่แน่ใจเลยว่าเขาเอาพวงมาลัยเนี่ยไปกราบอุ๊งอิ๊งหรือเปล่า เราก็ไม่มั่นใจนะ คุณดูแล้วกันนี่มันมันถึงขนาดนี้เลยนะ เออเอาพวงมาลัยมาแล้วก็บอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยคือนายหญิงของเรา โอ้ก็ตลกดีนะคะ ก็เนี่ยแหละด้วยอิทธิฤทธิ์นะคะของทาง เอ่อเขาเรียกอะไรตระกูลชินวัตรเนี่ยแหละนะคะ นี่ก็ฝากเอาไว้